อาจารย์เอาพระสูตรเรื่อง Dhammārāmo รู้จักท่านธรรมารามไหมคะ เคยได้ยินไหม ท่านธรรมารามค่ะ ที่ท่านได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานในอีกสี่เดือน สามสี่เดือนข้างหน้าค่ะ ท่านก็ไม่คลุกคลีกับใครเลยค่ะ ไม่คลุกคลีกับใคร ไม่พูดคุยกับใคร หลีกเล้นไปแต่ผู้เดียวค่ะ แล้วท่านก็ถูกติเตียนค่ะ ถูกติเตียน ถูกครหาจากเพื่อนภิกษุด้วยกัน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเรียกมาแล้วก็สอบถามว่าจริงไหม ทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ ท่านธรรมรามก็บอกว่า ก็ข้าพระองค์ได้ข่าวว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพานแล้ว กิจอื่นที่ควรทำไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นในขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ราคะข้าพระองค์ก็ยังไม่สิ้น โทสะก็ยังไม่สิ้น โมหะก็ยังไม่สิ้น จึงขอปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยประทานสาธุการ แล้วก็ได้ตรัสคาถาหนึ่งคาถา แล้วก็ท่าน แล้วก็ภิกษุอีกจำนวนหนึ่งก็บรรลุอรหันต์เลยนะ ตรัสว่า Dhammārāmo dhammarato dhammaṁ anuvicintayaṁ dhammaṁ anussaraṁ bhikkhu สัทธัมมานะปริหายติ ภิกษุผู้อยู่ในธรรม ยินดีในธรรม พินิจพิจารณาธรรมอยู่เสมอย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรมค่ะ จบคาถาปุ๊บบรรลุอรหันต์เลยค่ะ สาธุ Dhammārāmo dhammarato เมื่อเช้านี้สวดมีความสุขมากนะ ที่ที่เขากล่าวทักเธอเนี่ยว่าเธอเนี่ยจริงเหรอ ไม่คุกคีไม่อะไร ไม่ประชุมไม่เข้าไปพูดคุยกับใครเลย หลีกเล้นไปแต่ผู้เดียวจริงหรือนะ ท่านธรรมารามก็บอกจริงพระเจ้าค่ะ แล้วก็ได้บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะเลย ในเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ สมควรแล้วที่ข้าพระองค์ควรจะประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งโลภะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ และก็เพื่อความสิ้นไปแห่งโมหะค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยประทานสาธุการค่ะ แล้วก็ได้ตรัสคาถานี้ค่ะ ในเราลองอ่านอ่านก่อนนะ อย่าค่อยใส่ทำนองดูค่ะ Dhammārāmo dhammarato dhammaṁ anuvicintayaṁ dhammaṁ anussaraṁ bhikkhu สัทธัมมานะปริหายติ ภิกษุผู้อยู่ในธรรมค่ะ อารามแปลว่าผู้อยู่นะคะ Dhammārāmo ภิกษุผู้อยู่ในธรรม dhammarato ยินดีในธรรม อนุวิจินตยัง ตามค่ะ ตามพินิจพิจารณาค่ะ พิจารณาอะไรคะ ธรรมค่ะ อยู่เสมอ ตามพินิจนะคะ ตามพินิจพิจารณา และระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ณปริหายติค่ะ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรมค่ะ เพราะมากคาถานี้นะคะ Dhammārāmo dhammarato dhammaṁ anuvicintayaṁ dhammaṁ anussaraṁ bhikkhu สัทธัมมานะปริหายติ ภิกษุผู้อยู่ในธรรม ยินดีในธรรม ตามคิดพิจารณาธรรม และระลึกถึงธรรมอยู่เสมอย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม สาธุ พวกเราก็เหมือนกันนะคะ คำว่าภิกขุเนี่ยก็หมายถึงภิกษุและภิกษุณี อุบาสกและอุบาสิกาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราดำเนินชีวิตให้เราหมั่นอยู่ในธรรมนะคะ และมีความรักมีความยินดีในธรรม ตามพินิจพิจารณานะคะ สระหรือสตินะคะ และระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ยังไงยังไงก็ทำไมคะ ไม่เสื่อมจากพระสัทธรรมแน่นอนนะคะ ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ท่านธรรมรามท่านเห็นแล้วว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านคือช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ เพราะฉะนั้นท่านจึงทำความเพียรค่ะ ทำความเพียรชนิดอย่างอุกฤษเลยเพื่อความสิ้นไปแห่งโลภะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโมหะ เพราะฉะนั้นท่านเห็นเลยว่า ชีวิตที่เหลือของท่านเนี่ยท่านต้องกำจัดกิเลสสามตัวนี้ค่ะ เพราะว่ากิเลสสามตัวเนี่ยมันเป็นมูลรากค่ะ ราคะโทสะโมหะเป็นมูลรากแห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย หรือเหง้าหรือมูล ของอกุศลธรรมทั้งหลายค่ะ ราคะโทสะโมหะ ถ้าเราอ่านมันออกเราจะอยากละไหมคะ มันต้องทำความเพียรแบบสุดกำลังเพื่ออะไรคะ ละราคะ ละโทสะ และละโมหะ อันนี้คือจะอยู่ในธรรมบทนะคะ ธรรมบทชาดก สาธุ นะคะ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงมีแด่นักศึกษาทุกท่านเทอญ